วันนี้เราอยู่กับเกม ไหนมาโอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเค อ๋อ ยังไม่มีการโหลด save นะ ผมขอ save ไว้ก่อน โอเค ทำไมดวงตามันกระพริบ เอ้าหายไปแล้ว เกม จะหลอนไหมวะเนี่ย แค่ชื่อเกมก็หลอนแล้วเนี่ย ฝันร้าย อะไรอะอะไรอยู่ตรงกลางอะ ใครอะคนใช่ไหม เขาคือคนใช่ไหม เฮ้ย มองไม่ชัด โอ้ คืนนี้กูจะนอนหลับไหมเนี่ย <laughs> คืนนี้ผมจะนอนหลับไหมเนี่ย โอ้ยนี่คือขยับ คือตอนนี้ผมขยับได้นะ พอขยับลงหน้าจอก็ลงหน้าจอก็ขึ้น อ๋อ เรามองในกระจกเหรอ อันนี้คือมือ แล้วผมต้องทำไงอะ อ๋อ เดิน โอ้ย อันนี้มีขยับหน้าจอว่ะ มีสองฝั่งนะ ก็คือเดินก็คือ มีปุ่มเดิน แล้วก็มีปุ่มขยับมองซ้าย เฮ้ย ไม่มี มองตรงไปข้างหน้าก่อน เฮ้ย อะไรอะ อะไร เออ หลบได้ เดี๋ยวนะ มีปุ่มอื่นอีกไหม นี่กระโดด ไม่มีสอนจริงเหรอ เดี๋ยว แป๊บผมดูวิธีการเล่นก่อน มันต้องมีปุ่มสอนด้วยเซ่ ชิปวิ่งกด F อ๋อ อันนี้คือ โอเค วิ่ง อ๋อมีไฟฉาย นี่คือย่อเหรอ อันนี้คือก้ม โอเค ผมได้ละไป โอเค ไม่มีอะไร เปิดไฟตลอดได้ไหมได้เลย เพราะว่าผมเปิดไฟตลอดดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรเลยฮะ เดี๋ยวเราจะจุดไฟทำไม เออ โย ไม่น่าเข้าเลย ตรงนี้เปิดได้ไหม อึ๊บ ไม่ได้ ไปเลย น้องหัว น้องผ้าพันคอเหมือง น้องชุดเหลืองแล้วกัน ผมจะไปไงเนี่ย ก้มไปละ เอ้า แล้วมันไปยังไงอะลูก หรือว่าผมไม่ได้ไปทางนี้ เอ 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 อึ๊บ ปีนไม่ได้ด้วยแฮะ เอ ให้ทำอะไรเนี่ย โอ้ยนี่ปีนดูวะ กูทำอะไรอยู่เนี่ย ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ ไม่มีความสามารถขนาดนั้น แล้วเราจะ มุดไปยังไง ไม่มีสอนผมเลยอ่ะ อ๋อ หรือว่าต้อง เก็บไฟก่อน โอ้ ก็ไปได้นี่ เปิดไฟ โอเค โอเค ผมงงอะไรเนี่ย โอเค ปีน จุดไฟ โอเค ไป ต้องหมอบเข้าไป จุดไฟต่อ โอเค จุดไฟ นี่อะไรอ่ะ ไม่ได้แฮะ โอ้ my god ไปไปไป ไปเลยน้องเสื้อเหลือง เราจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย อุ๊ย อันนี้เหมือนเปิดได้ นี่เปิดไม่ได้แฮะ นี่เหมือนเปิดได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยกได้ด้วย ยกมาทำไมวะเนี่ย เอ๊ะมันเปิดไม่ได้เหรอ อ่ะต่อ ผมยกมาทำไมเนี่ย นี่มันให้ปีน หรือว่าเราต้องเอาลากไปวะ ไปกันด้วยกันนะ เฮ้ยนั่นมันคนเปล่าเนี่ย โอ้ยังร้อน ต้องปีนเหรอ เอ๊ะไม่ตรง ไม่เอา <laughs> กระโดดมันงงมากเลย อึ๊บ โอเค อุ้ย คนผูกคอตาย โอ้ยังหลอน อ๋อ นี่เอาโต๊ะมา โต๊ะ เอา อืด ลาก ใช่แหละ ผมว่าต้องเอา เรามาทางนี้ทำไม ไปนี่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  ลากโต๊ะไปก่อน โอเค แม่งเอ้ย ลากไปได้แล้ว อืด มีอะไรไหม นี่อะไรอ่ะ โอ้ยมันห้องน้ำใช่ไหม เราอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำมีตู้เย็นด้วยแฮะ โอ้ยมืออ่ะ ผมว่าในนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย เอาวะ น้องเสื้อเหลือง จัดการ ย่า ไม่มีแฮะ เฮ้ย มีรองเท้า อ้าว ไม่ใช่รองเท้า ให้เราปีนเฉย ผมก็นึกว่ามันต้องขึ้นไปลงล่างแล้วเนี่ย โอเค เปิดไฟแช็กต่อ เฮ้ย โอ้ my god ผมโดดผิด <laughs> กูยังตายเกมแบบนี้ด้วย โอ้ my god เอ้า ผมตาย ผมโดดตก ขอโทษนะน้องเสื้อเหลือง อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ อะไรอ่ะ เอ๊ะ ขยับอะไรไม่ได้แฮะ ไปต่อ ไม่มีอะไรเลยแฮะ อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หนีเร็ว หนีเร็ว อ๋อ อ๋อ นี่ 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 กระโดด ปึ๊บ ไปแล้ว เร็ว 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 เฮ้ย น่ากลัว ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เกือบตก บูเปิดไฟ อย่า อุ้ย โห ตัวน้องเขาเล็กมากเลยอะ ผมมุดได้ ผมมุดได้ มุดแล้วจุดไฟ เฮ้ย อะไรอะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ หรือว่าเราอยู่ในความฝันนะ โอ้โห อย่านะ เฮ้ย อย่า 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 เอา ก็ตายอยู่ดี หรือเราห้ามเปิดไฟ เฮ้ย น่ากลัว คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย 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 โอ้ กระโดดโอ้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  โอ้ระทึกจัด <laughs> เกมมันน่ากลัวนะ มันดูแบบ ไม่มีบทพูดแต่น่ากลัวมากอุ้ยอุ้ย อะไรอะ อะไรวิ่งผ่านเราไปอะ อุ้ยอุ้ยเตะโอ้โหแค่เสียงเตะยังกลัวเลยผมอะ ไฟแช็กโคตรโหด เอ๊ะ หรือว่าทางนี้ อ๋อไม่ใช่ทางนี้ดีกว่า โอ้ทางไหนต่ออ๋อทางนี้ ปึ๊บ เปิดไฟ ไปไหนต่อ มาทางนี้ จุดใหม่ อ๋อทางนี้ ผมยิ่งมืดขึ้นเรื่อยๆว่ะ โอเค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 ได้แล้วได้ละ โอ้เปิดไฟรับแสงอาทิตย์ เอา อ๋อ นี่เองอย่างนี้นี่เอง เอาไม่ใช่ ผมต้องเอาอะไรมาปิดใช่ไหม โอเค อ๋อกด อ๋อกดอ๋อกดวิ่งกดนี้ อ๋อมีปุ่มวิ่งด้วยเหรอย่า ย่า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 โอ้ ทันว่ะ อ๋อ น้องโอ้โหต้องมุดลงท่ออีกแล้วไป เปิดไฟ ผมมีไฟแช็กวิเศษอยู่ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด อุ้ย ปิดไฟดีกว่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่ผมต้องสู้ตัวนั้นเหรอ ไม่เอานะ น้องเสื้อเหลืองสู้ไม่ได้หรอก น้องเสื้อเหลืองตัวเล็กน่ารัก <laughs> ตัวเล็กน่ารักด้วย โอเค ไป โอเค เปิดไฟ โอ้ยมีหนูด้วย โอ้ยมีอะไรอ่ะโอ้ยนี่มันคือห้องน้ำ เดี๋ยว ผมสัมผัสได้ว่าถ้าเราจับนี่เราน่าจะรอดไม่รอด ลองเทสดูก่อน ก็ไปได้นี่ น้องเสื้อเหลืองพี่ขอโทษ พี่เอา <laughs> กูเอามันมาเทสทำไมวะเนี่ย เสือกไม่ช็อตนะ แม่งเสือกไม่ช็อต มาช็อตตัวกู โอเค อันนี้มันคือจุด save ป่ะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นจุด save นะ โอเค แล้วลากมาทำไมเนี่ย ผมว่ามันต้องลากมาทำอะไรสักอย่าง แต่ผมไม่รู้ว่าลากมาทำไม อ๋อหรือลากมาผ่านชน ไม้ไม่นำไฟฟ้าผมเรียนมา ไม้ ไม่ นำไฟฟ้า นำ ยาก จัง อะไรเนี่ย ลุก เอ๊ะแปลกๆแฮะ แปลกๆแฮะประตูด้านหลังเนี่ย แปลกๆแฮะ อ๋อ ลากผิดต้องลากมาแค่ตรงนี้ กลับมาเลย น้องเสือก กู ตัวทางนี้ เปลี่ยนฝั่งดีกว่าน้องเสื้อเหลือง ลากมันหนัก ดักด้วย ไม่ได้ ด่า กัน เลย ค่ะ น้อง ลากไป ให้ ได้ แม่งลากก็ไม่เหนื่อยแล้วคนพากก็เหนื่อย โอเค อุ้ย โอ้ มีอะไรเปล่า ไม่มีแฮะ ไม่มีชิงช้า ผมเล่นได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ อู้ มันคือห้องเด็กเล่นนี่นา อ้าวไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ อ้าว อ้าว เอ๊ะเขาบอกให้เราใช้ เอ๊ะแล้วปุ่มนั่นคือปุ่มใช่ไหม ผมเดาไม่ผิดใช่ไหม ปึ๊บ เอ๊ะอันนี้มาทำอะไร ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยหมุนได้ด้วย แล้วเราจะหมุนเพื่ออะไรนะครับ หรือว่าเราต้องกลับไปห้องเดิม แต่กลับไปห้องเดิมไม่น่าได้นะเพราะห้องเดิมน่าจะมีไฟละ แล้วไปกดปุ่มใหม่ อ๋อ ผมเห็นละ ผมเห็นหนทางที่เราจะไปได้ละ ผมรู้ละ ค่อยๆ เอา เอา อ๋อ อ๋อผมเก็ตละผมเก็ตละ ใช้จังหวะไม้โยก เป็นประโยชน์ เอา โอ้ my god ต้องกระโดด สวย โอเค ไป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  อือหือ โอ้ยขึ้นได้วะ ปึ๊บ โอเค โอเค เราต้อง โอเค วิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง วิ่ง อ๋อรอดแล้ว อ๋อ รอดแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝากกด LIKE กดแชร์ กด Subscribe นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ